Då ska jag vänta på dig.
มาฮอดแล้วจ้า อัน พากันมาริมช้อปปิ้ง พากันมาตะโนช้อปปิ้งพุ่นเด้อนี่สิมาสิพากันมาช้อปปิ้งอยู่ริมช้อปปิ้งอันนี้คือห้าง อีเคียอีเคียอะอีเคีย
Ikea.
อีเคียอะ แถวนี้มีแต่ห้างล่ะแต่ว่าห้างบ้านเขามันบ่มีหลายชั้นเด้อมันมีแค่ชั้นหนึ่งสองชั้นแค่นั้น แปลกเนาะ ทาง ยุโรปเขาเจ้าบ่ได้มีตึกสูงคือบ้านเรา ห้างเขาเจ้าสิเป็นชั้นเดียวหรือสองชั้น อ้อมกันอยู่นี่รถจอดหลายหลายหาหม้องรถหาหม้องจอดรถก็บ่มีพ่อใหญ่ต้องรอรถคันนี้ให้ออกซะก่อน คนมาช็อปปิ้ง คนเบื่ออยู่บ้าน ลองดูเดินจอดรถ รถก็หลายหลาย หาหม้องจอดรถตะ รถบ้านเขาเจ้าก็บ่ค่อยมีคันล้างเนาะ <laughs> มันน้ำบ้านเขาเจ้ามันแพงจ้ะ แถวนี้มีตั้งแต่ห้างล่ะจ้ะ อืมห้าง
Darling, darling, I want to see.
อืม อืม
I want to see.
อืม จอดได้แล้วบัดสิลงที่บ้านนี่พี่น้อง เข้าไปข้างในก็สิถ่ายจักหน่อยอยู่ถ่ายแบบไประวังระวังบ่ให้ติด บ่ให้ติดหน้าคนจ้ะ คือบ้านเฮาเดะประเทศเขาเจ้า อืม อืม <laughs> ที่รัก ไปเดิน เดิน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  เดิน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  ที่รักรถ
Yeah, but come, come.
ค่ะ
När det gäller vart du har din bil.
You're not in Thai- you're not in Thailand <laughs> anymore, darling.
เย็นเย็น เย็น อืมอืม เย็นจะเย็น อืม I don't know last night have a little bit raining or not.
No, only a little bit snow instead.
อ่า
But I don't think the snow is now.
อ่า
It's later.
เออ
So I
But uh, two day ago in Lim shopping have little bit snow.
Yeah. Sure.
Mm. But now snow go away.
Yeah.
Go away. Snow อ่ะ Snow อ่ะ <laughs> Snow อ่ะ
Snöar.
Snow อ่ะ
Snöar.
Snow อาร์
Snöar.
อืม อืม โอ้ย ลมแห้งเลยเย็นหูจอยๆจ้ะ บ่ได้เอาหมวกมาจ้ะ พ่อใหญ่ว่าบ่ต้องเอาไปดอกอิหยัง เฮาเดี๋ยวก็ขึ้นในรถก็อุ่นออกจากรถก็ย่างเข้าห้างว่าซั้นข้อยก็เลยบ่เอามา พี่น้อง อีเกีย <sighs> ริมช้อปปิ้งนะจ๊ะมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ่ชอบอยู่โนช้อปปิ้งนะจ๊ะมาช้อปปิ้งอยู่ริมช้อปปิ้ง ต่างอำเภอ อืม เฮ็ดวิดีโอจักหน่อยกันจ้ะจัก หกเจ็ดนาทีกันจ้ะ คนหลายหลายจ้ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะ
Close now.
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวโคลดกันเด้อปิดกัน